ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ด่วนกรมอุตุเตือนพายุเข้าภาคอีสาน มาแน่ 14-15 มีนาคม 63 กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านกรมอุตุได้ออกมาเตือน วันที่ 14-15 มีนาคม 63 ภาคอีสานจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น20-30% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ และส่วนข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์สภาพอากาศใน 7 วันข้างหน้า โดยคาดหมายในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 และ 16 ถึง 17 มีนาคม 63 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือภาคอีสานนะคะจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 14-15 มีนาคม 63 จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง20-30% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับสภาพอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ จนถึงเวลา 12 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ มีดังต่อไปนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริเวณราบ จะมีอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อันหนึ่งในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 มีนาคม 2563 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในขณะที่บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่า และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องมาจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันในระหว่างวันนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารในสำหรับวันนี้นะคะ ที่ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศนะคะว่าจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ คนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ